ฮัลโหล <coughs> universe ล่าสุดนะครับหุ้น JKN นะครับก็ตกลงวันที่ 2 อย่างต่อเนื่องแล้วนะครับจากกรณีของการผิดนัดชำระหุ้นกู้นะครับ JKN นะครับจากที่ทุกคนทราบกันนะครับก็เมื่อวานนะครับวันที่ 31 สิงหาคมนะครับก็มีการออกมาแถลงนะครับว่าไม่สามารถที่จะชำระหุ้นกู้ได้นะครับมูลค่าหุ้นกู้พร้อมดอกเบี้ยนะครับรุ่น JKN 239A นะครับมูลค่ารวมอยู่ที่ 609 ล้านบาทนะครับซึ่ง JKN นะครับมีเงินสดที่พร้อมชำระนะครับอยู่ที่ 156 ล้านบาทนะครับก็จะทำให้ค้างชำระนะครับ 453 ล้านบาทนั่นเองนะครับหลังจากที่มีการแถลงข่าวนี้ออกไปนะครับก็ทำให้หุ้น JKN นะครับตกลงเลยอย่างต่อเนื่องนะครับโดยที่วันแรกนะครับราคาจากที่2บาท38 สตางค์นะครับปิดวันนะครับเมื่อวานนะครับเหลืออยู่เพียง1บาท67 สตางค์นะครับหรือลดลงกว่า 29.8% คือเกือบ 30% เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับช่วงเช้าพอเปิดตลาดออกมานะครับก็ราคาจากที่1บาท67 สตางค์นะครับเปิดออกมานะครับเหลืออยู่เพียง1บาท27 สตางค์ครับหรือลด